แดงนั่นขุนเขาบ้านโซครับทีมงานของมาดามปูเอาแล้วครับนิชคุณสิบสามนิชคุณมาแลกเป็นแรกครับคู่นี้ใครจะมีโอกาสได้ประตู วันนี้ทางด้านของพัตเตอร์ครับเป็นผู้รักษาประตูของขุนเขาบ้านโซครับ ทีมงานชุดใหญ่
กูนี่เป็นกูที่น่าจับตาครับสำหรับการแข่งขันหนองเลงทรายยูธคัพครั้งที่หนึ่งนะฮะ
ทดหนอมนะครับ และพาวินบินได้ เกมนี้ก็ต้องดูแล้วครับว่าจังหวะ
รุ่นสิบสามปีครับบ้านโซ่พบกับสิริมาเทวีครับ
โอ้ลุยมาลุยมาเลยครับ ประตูของ
เอ้ยเกือบครับแม่
สิริมาศออโต้ครับ กิติทัศน์สุทธโน ลุยมา
บ้านโซ่นี่จะเป็นเสื้อสีส้มแดงนะฮะ
ทักทายนาทีตอนนี้ไงน้ำพุเรียบไม่เรียบครับบุ๋มมา
สิริมาเทวีนี่แดงขาวครับ
จังหวะครับพะเยานั่นบ้านโซคุณกาว่าเดินเติมเติมเข้าไปเติมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ เกมนี้ พีพีโอ้โหดูครับเกือบไปเหมือนกันแล้วครับโอ้ สั่งการแล้วครับเกมนี้ ไหนนครินทร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับประตูวันนี้กิติทัศน์ออโต้นั้นเจ็บ ดูนะครับ ตอนนี้ต้องดูว่าโอ้โหเกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่า ขุนเขาบ้านโซน้ำพุมาดูจังหวะนี้พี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 ของสิริมาเทวีนั่นหมายเลขสามสิบพีพี เอาเลยครับลุยมาพาเพิ่น ทำได้ไม่ได้แสงแดดที่บาดตาแพ้สายตาที่บาดใจครับหลายคนก็ลุ้นให้มีแดดแล้วครับ หลายคนไม่ลุ้นให้มีเจอฝนในช่วงนี้ครับเพราะว่าน้ำท่วมจังหวัดพะเยาพะเยาโรเทอร์หลายคนที่ไปเที่ยวกวานพะเยาก็ช่วงนี้ก็ เป็นสิ่งที่เขาห้ามเข้านะครับแจ้งให้ทราบครับเรื่องของน้ำ ไหลท่วมที่กวานพะเยารอให้น้ำลดก็ไปเที่ยวนะครับ เอาละครับเส้นทางที่จาก จากพระเจ้าตนหลวงไปในเมืองนี่ก็น้ำท่วมนะครับช่วงนี้ ใครจะเข้าไปในเมืองพะเยาก็เข้าไปที่ถนนทางด้านของสี่แยกป่าแดงนะครับนี่ก็แนะนำนะครับเส้นทางที่ไปเที่ยวพะเยาพะเยาโรเทอร์ เอาเลยครับคุ้มค่าที่ได้ดูครับมาดูจังหวะครับ เก่งเจอเก่งเลยครับ พอตเตอร์ มานี่ครับทางด้านของพัตเตอร์มาดูจังหวะลุยมา มาดูแล้วครับลุยมาลุยมาใจสังวานี่ก็ยี่สิบแปดในข้างล่างของ โอ้โหออโต้ ออโต้ยี่สิบแปดครับออโต้น่ารักน่าลุ้นแล้วครับแบบนี้แบบไหนแบบไหนครับทุกภาพทุกช็อตทุกมุมเดี๋ยวรุ่นสิบปีสองลมเจอกับหนองเลงทรายครับมากมายสนนิติมิดฟิลนี่ชายเจ้าน้ำตาก็มาแล้วโอ้โหมาฮะมิดฟิลชายเจ้าน้ำตา จะมีโอกาสเป็นชายเจ้าน้ำตาหรือไม่ครับไม่ว่าจะเป็นน้องของ โอ้โหดูครับ ดูว่าน้องก้าวนะฮะหรือว่าลูกชายของหมูกาก้า น้องก้าว หลายคนเดี๋ยวดูจะได้เห็นรุ่นสิบปีไม่ดูไม่ได้ครับตอนนี้เอาแล้วก็ศิริมาเทวีอาบูพานยกขึ้น โอ้เติมขึ้นไป ใจสั่งมาลุยแบบนี้ครับ แชมป์ยี่สิบเนี่ยลงไป บอลเจ็ดคนไม่มีน้ำหนักนะครับพะเยาเนี่ยบ้านโซ ขุนเขาบ้านโซ บุกรัฐศาสตร์นั้นหมายเลขสิบเอ็ดนั้นบุกรัฐศาสตร์ ดูนะครับรูปร่างสูงใหญ่ครับ บุกรัฐศาสตร์ของบันโซเอฟซีเป็นฝ่ายได้ทุ่ม ศิริมาเทวีครับวันนี้ แดงขาวนั้นศิริมาเทวี หมายเลขสิบวันนี้ดูนะครับว่าลีโอ รัตนกุลนะครับหรือว่าลีโอพยายามไล่บี้ลีโอพยายามพยายามจะไปครับ วันนี้กัปตันทีมนี่คือลีโอลีโอรัตนกุลนะครับ มาที่การเล่นแบบฉาบฉวยทำประตูจับตามองให้ดี วันนี้ต้องดูนะครับว่าทางด้านของบุ๊กรัฐศาสตร์สมนา รัฐศาสตร์ตั้งเตะ มาลุ้นจากลูกนิ่งเลยครับลุ้นจากลูกนิ่งเลยครับเดลาผาเผินบุ๊กรัฐศาสตร์เรียบหรือไม่ยังไม่ตรงกรอบครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเที่ยงเจ็ดนาที วันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานครับทางด้านของฝ่ายจัดครับ จะมอบข้าวมันไก่ให้ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของ อ่าวันนี้โฆษกสนามผมเสวตที่วงศ์ มีแคปชั่นมาฝากครับข้าวมันไก่ให้แค่น้ำซุป รักนะจุ๊บจุ๊บให้เธอคนเดียวมาแล้วฮะขอบคุณมากมายเลยกันนะสำหรับโฟโต้ โอ้โหดูครับ โฟโต้หลายท่าน สิริมาเทวีพีพีบาครับพีพีพยายามแต่งจังหวะครับยังไม่ได้ครับบ้านโซพยายามหนีน้ำพุพลิกหาหนาการได้ไหมนะครับน้ำพุครับเสียงเชียร์สิริมาเทวีสิริมาโอ้โหวันนี้ขยับแล้วครับเดินหน้า เดี๋ยวดูนะครับว่าจังหวะก็ศิริมาเทวี แบบวันนี้ โอ้โหภาพกีฬามันมันภาพหลายๆภาพครับหลายเรื่องหลายหลายเรื่องราวครับตอนรับหมูกาก้าครับมาแล้วฮะวันนี้ มาเชียร์คุณลูกเดี๋ยวดูว่าจังหวะโอกาสนาทีทองปั่นโค้งครับศิริมาเทวี นี่มันเล่นหมายเลขสิบแปดนั่นกิ่วลมครับ สุกลทีจันแสงครับ กิ่วลมมากับสายลม สายลมยังเปลี่ยนทิศมีหรือชีวิตไม่เปลี่ยนไปครับ เอาเลยครับทางด้านของผู้รักษาประตูวันนี้ครับไหนครับไหนนครินทร์แก้วบางวันครับ วันนี้เป็นผู้รักษาประตู ลุยมาพีพีสิริมาเทวีโอ้ สีมาในกลางปีครับการบินไทยและคุณก้าวฟ้าผมคนที่มาและคุณก้าวเดิมโอ้โห ลูกตามน้ำนี่ทำได้ดีเหลือเกินครับพีพีผู้เล่นหมายเลขสามศูนย์ของ
สิริมาศ นำก่อนครับหนึ่งศูนย์ครับ
ทางด้านศิริมาเทวีขึ้นนำนะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายขึ้นนำพะเยาบ้านโซเอฟซีโอ้โหดูครับทางด้านของ พัตเตอร์นี่ยังไม่ทันตั้งตัวครับดูว่าเกมนี้ต้องดูว่าน้ำพุพยายามจะเร่งเกมใหม่ครับตอนนี้แต่หนีแต่หนีแต่หนีครับมีสิบแปดในทางด้านของออโต้พยายามลุยไปครับนิชคุณนิชคุณในที่ออโต้ มาเด็ก รุ่นนี้โตวันโตคืนครับโอ้โหพีพีครับทำผลงานได้นะครับทางด้านของนนททีแสนแก้วการครับ ทำผลงานให้กับทางด้านของศิริมาเทวีขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาดูฟุตบอลคือศักดิ์ศรีเวทีคือทุ่งหญ้าเอาละครับนาทีล่าฝันล่าฝันอย่าเป็นเสียงให้เธอล่าอย่ามีค่าให้เธอจำ บอลคู่ที่เก้า เดี๋ยวจะเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลคู่ที่สิบแล้วนะครับ คู่ที่สิบก็จะเป็นการพบกันระหว่างสองลมในรุ่นสิบปีกับหนองลิงทรายโอ้โหมากมายสวนลิ้นจี่ตรงนี้ เวลาพาเพลินพาทัวหยอดไปใจสั่งมาลุยฟุตบอลนี่เขาบอกความเข้มข้นครับมาลีโอลีโอเติมไปเติมไปใจสั่งมาโอ้โหเกมนี้
อืมเรียบร้อยครับอ่า
ได้ประตูครับโอ้โหวันนี้กลับกลายเป็นทำอะไรกลับกลายเป็นดีไปหมดนะพี่พี่ สองประตูต่อศูนย์แล้วครับสองประตูต่อศูนย์แล้วครับศิริมาเทวี เกมนี้ก็ถือว่ามาบุกอยู่ดีๆแต่โดนโต้กลับแต่ละครั้งนี่จังหวะมันเปลี่ยนครับ ฟุตบอลนี่คุ้มค่าสู่สากลจริงๆครับ นี่คือแนวรับแนวร่วม มาดูการเล่นฉายแววให้เห็นแล้วครับมาดู ใจสั่งมาลุยแบบนี้ นี่คือบรรยากาศนะครับ ยี่สิบสองของศิริมาเทวีเนี่ยไอติมครับ ชื่อง่ายๆครับ ป้าเมื่อก่อนนี่หลายๆคนก็อยากจะให้ลูกชื่อแบบน่ารักครับคนนี้ก็ไอติม โอกาสเหมือนไอติมไม่รีบกินมันจะละลายครับ ไอติมครับยี่สิบสองของศรีมาเทวีไอติม มาเรื่อยๆน้ำพุครับคนนี้ครับน้ำพุครับไปเรื่อยๆครับมาดูบ้านโซ ยังอยู่ที่น้ำพุครับเชิงบอลสูงครับซีซีน้ำพุ น้ำพุนี่ธาราทิพย์ใจมั่นครับ โอ้โหเสียงเชียร์ให้กำลังใจเยอะครับวันนี้ครับ เกมที่บอกได้เลยว่าวันนี้ภาพสดๆจากสนามหนองเลงทราย สนามเฉลิมพระเกียรติอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับวันนี้วันที่หนึ่งวันอาทิตย์ฮิตไม่เลิก เอาเลยครับลุยมาพาเพลิน คู่ต่อไปครับคู่ที่สิบ คู่ที่สิบแล้วครับ ใจสั่งมาลุยแบบนี้มาเรียบหรือไม่ อ่าจะมาครึ่งแรกนะครับสองประตูต่อศูนย์ สีมาเทวีในรุ่นสิบสามปี ไปเรื่อยๆมาดูเลยครับบรรยากาศที่พีพี พีพี มาที่รีโอแทงทารุมาครับ พัตเตอร์ แต่คู่นี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับครึ่งแรกนะฮะ
ครึ่งแรกครับอืมเดี๋ยวเจอกันครึ่งหลังคลิปหน้าครับผม
สองประตู